ข้อสิบนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ บี ซี ดี มีจุด E และ F อยู่บนด้าน บี ซี และ ซี ดี ตามลำดับ โดยที่ บี อี เท่ากับ หก หน่วย และ เอฟ ดี เท่ากับ สี่ หน่วย ถ้าสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางหน่วย แล้วสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย กอไก่ เจ็ดสิบ ขอไข่ เจ็ดสิบสอง คอควาย เจ็ดสิบสี่ งองู เจ็ดสิบหก จากข้อนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า เป็นชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องของเรขาคณิตใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือเป็นเรขาคณิต ซึ่ง จากที่เราได้ทำมา ถ้าเป็นเรขาคณิตหลักการของเราคือต้องวาดรูปนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดแล้วรู้ว่าควรจะใช้หลักอะไรในการทำข้อนี้นะคะ ก็คือ ทีนี้เราก็วาดตามโจทย์นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้เป็น เอ่อ A B C D นะคะ อันนี้นะคะคือหลักการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าโจทย์กำหนดเป็น A B C D อย่างนี้เนี่ย การที่เราจะเรียงรูปสี่เหลี่ยมก็คือต้องเรียงไล่ด้านไปเลยนะคะ ห้ามเอาเป็น A B แล้ว C D มาแบบนี้นะคะ จะผิดหลักนะคะ แล้วตามโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า มีจุด E และ F อยู่บนด้าน B C และ C D ตามลำดับ E กับ F อยู่บนด้าน B C ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ C D ตามลำดับก็คือ E อยู่ตรงนี้นะคะ แล้ว F เนี่ยก็จะอยู่ตรงด้าน B C D โดยที่ บี อี เท่ากับ หก หน่วย ก็คือตรงนี้เป็น หก หน่วยนะคะ เอฟ ดี เป็น สี่ หน่วยอย่างนี้ ถ้าสามถ้าสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ เอ อี เอฟ มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางหน่วย เราก็ลากเส้นสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ ตามที่เขาบอกนะคะ แบบนี้มีพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางหน่วยนะคะ แล้วสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย ก็ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาต้องการถามพื้นที่ของสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ โดยที่สิ่งที่เขากำหนดให้ก็คือ ด้านสองด้านนี้นะคะ บี อี กับ เอฟ ดี แค่นั้นเอง แล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยม เอ อี เอฟ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะกำหนดเนี่ยก็คือ กำหนด สิ่งที่เราควรจะดูก่อนก็คือการที่หาพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยหายังไงนะคะ ก็คือ กว้างคูณยาวนั่นเอง ใช่ไหมคะ พื้นที่ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ยจะเท่ากับ กว้างคูณยาว ซึ่งถ้าเรากำหนดให้นะคะ ความยาวอันนี้เป็น x ถูกไหมคะ ความยาวด้านนี้เป็น y ด้านกว้างคูณด้านยาวก็จะเป็น x คูณ y นะคะ เราก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็น x y นะคะ แต่ว่า จากสิ่งที่เขากำหนดให้เนี่ย เราก็ต้องเอามาใช้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดแค่นี้เนี่ย เราจะไม่สามารถหาคำตอบได้ ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรากำหนดด้าน เอ บี เป็น x ดังนั้นเราจะรู้ว่าด้าน ซี เอฟ เป็นเท่าไหร่ เพราะว่าจากสามเหลี่ยม ขอโทษค่ะ จากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย ด้าน เอ บี จะต้องเท่ากับด้าน ซี ดี ถูกไหมคะ แล้วก็ด้าน เอ ดี จะต้องเท่ากับด้าน บี ซี ดังนั้นเมื่อตรงนี้เป็น x ตรงนี้ ซี เอฟ ก็ต้องเป็น x ลบสี่นะคะ เมื่อรวมกับสี่นี้แล้วจึงจะยาวเท่ากับ x นะคะ ส่วน เอ ดี คือ y แล้วก็ บี อี คือ หก ดังนั้น อี ซี ก็ต้องเป็น y ลบหกนะคะ จึงจะ มีความยาวเท่ากับรวมกับหกแล้วจะได้เท่ากับ y พอดีนะคะ แบบนี้ ดังนั้นเนี่ย การที่จะหาพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ย นอกจากจะหาจาก x y แบบนี้แล้วเนี่ย ยังสามารถหาได้จาก การที่พื้นที่สามเหลี่ยมภายในมารวมกัน ถูกไหมคะ ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเท่ากับ สามเหลี่ยม เอ บี อี ตรงนี้นะคะ บวกกับพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ อย่างนี้ แล้วก็บวกกับสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ ถูกไหมคะ แล้วสุดท้ายก็บวกกับสามเหลี่ยม ซี อี เอฟ นะคะ ก็คือสามเหลี่ยมสี่รูปบวกกันนะคะ ได้แก่ เอ บี อี อันนี้ เอ ดี เอฟ อันนี้ แล้วก็ เอ อี เอฟ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้ อี ซี เอฟ อย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วสามเหลี่ยม เอ บี อี ก็คือ ถ้าเราตั้งเป็นสมการอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็น x y เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมหาจาก สูตรนะคะ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมต้องทราบก่อน เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งสูงเนี่ยจะต้องตั้งฉากกับฐานถูกไหมคะ จึงจะเรียกว่าส่วนสูงนะคะ สามเหลี่ยม เอ บี อี มีพื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานก็คือ เอ บี ถูกไหมคะ แล้วสูงก็จะเป็น บี อี หรือว่าถ้าฐานเป็น บี อี สูงก็จะเป็น เอ บี ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ x คูณหกนั่นเองนะคะ แล้วก็บวกกับ สามเหลี่ยม เอ ดี เอฟ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ y คูณสี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ตั้งฉากกัน ก็คือเหมือนกับเอาด้านที่ตั้งฉากกันสองด้านมาคูณกัน แล้วก็คูณกันหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็บวกกับสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ อันนี้เนี่ยเราใช้สูตรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าส่วนสูงเท่าไหร่ แต่ว่าสามเหลี่ยม เอ อี เอฟ เนี่ยเขากำหนดพื้นที่มาให้อยู่แล้วถูกไหมคะ โจทย์เขากำหนดให้ว่ามีพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางหน่วยแบบที่เราเขียนไว้ เราก็สามารถแทนได้เลยเป็นบวก ยี่สิบห้า นะคะ และสุดท้ายสามเหลี่ยม ซี อี เอฟ ซี อี เอฟ แบบนี้ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงก็คือ y ลบหกคูณกับ x ลบสี่นั่นเองนะคะ อันนี้เราไม่รู้ด้านเป็นตัวเลขนะคะ ไม่มีด้านในเป็นตัวเลขแบบนี้แบบนี้เลย เพราะโจทย์ไม่ได้กำหนด ดังนั้นเราก็ใช้ตัวแปรของเราได้นะคะ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ x ลบสี่คูณ y ลบหก นะคะ เสร็จแล้วมาเขียนรูปดีๆนะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ หก x ก็คือเหลือเป็น สาม x นะคะ บวกกับ อันนี้ตัดกัน สอง ตัดสี่ได้สองนะคะ ก็เป็น สอง y แล้วก็บวก ยี่สิบห้า แล้วก็บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ x ลบสี่คูณ y เอ้ยขอโทษค่ะ คูณ x ลบ สี่คูณ y ลบหกนะคะ ก็จะได้เป็น เศษหนึ่งส่วนสองคูณ อันนี้นะคะเป็นหลักการกระจายนะคะ เราจะต้องคูณกระจายออกมานะคะ เพื่อที่จะได้ พจน์ที่มันดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าแบบนี้ถ้าค้างไว้ก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร ดังนั้นจะต้องรู้เรื่องของการกระจายพจน์ก่อนนะคะ ถ้าเป็น x ลบ a คูณกับ y ลบ b นะคะ ซึ่ง ab เป็นตัวเลขอย่างนี้เนี่ย เขามีหลักการคูณว่าอันแรกคูณตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็คูณ x อันนี้กับ y คือหน้ากับหน้าก่อน แล้วก็เอาหน้าเนี้ยมาคูณกับหลังนะคะ แล้วก็เอาตัวหลังมาคูณกับหน้า แล้วก็เอาตัวหลังมาคูณกับหลัง แบบนี้นะคะ จะได้เป็นคูณอย่างเป็นระบบ ถ้าคูณแบบไม่เป็นระบบเนี่ยก็อาจเกิดขาดไปหรือว่าคูณซ้ำซ้อนได้นะคะ ก็จะผิด อันนี้ก็จะได้เป็น x y นะคะ คูณกับ แล้วก็ x คูณกับลบ b ได้เป็นลบ xb นะคะ แล้วก็ลบ a คูณกับ y ได้เป็นลบ ay แล้วก็ลบ a คูณกับลบ b ได้เป็นลบคูณลบเป็นบวกก็ได้เป็นบวก ab แบบนี้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกก็ทำไปตามเหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเป็น x บวก a คูณกับ x บวก b ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น x อ่าตรงนี้เป็น y นะคะ xy บวกด้วย xb บวกด้วย ay แล้วก็บวกด้วย ab แบบนี้นะคะ ก็ให้คูณเป็นระบบเหมือนเดิม คืออันนี้คูณกับอันนี้ก่อน แล้วอันนี้คูณอันนี้ แล้วก็เอานี้คูณอันนี้ แล้วก็เอาตัวหลังคูณตัวหลังนะคะทำให้เป็นระบบนะคะ แล้วจะง่ายนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย x ลบสี่คูณ y ลบหกก็เอาตัวหน้าคูณกันก่อนได้เป็น xy นะคะ แล้วก็ตัวหน้าคูณตัวหลังได้เป็นลบหก x แล้วก็เอาตัวหลังคูณตัวหน้าได้เป็นลบสี่ y แล้วก็เอาตัวหลังคูณตัวหลังได้เป็นบวกยี่สิบสี่นะคะ จะเห็นว่าเป็นการคูณอย่างเป็นระบบนะคะ จะทำให้ไม่ผิดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะได้เป็น สาม x บวก สอง y บวก ยี่สิบห้า แล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยคูณกับทั้งวงเล็บอยู่ ดังนั้น ตามหลักการของการคูณ ตามหลักการของการกระจายนะคะ ถ้ามี a x บวก y แบบนี้เนี่ย a เนี่ยสามารถคูณกระจายเข้าไปทั้งสองตัว ก็จะเท่ากับ x ax บวก ay นะคะ หลักนี้ก็ต้องทราบนะคะ เป็นการคูณกระจายธรรมดา เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสองตัวนี้เนี่ยก็จะต้องคูณเข้าไปทุกตัวนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง xy แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับลบ หก x ได้เป็นลบ สาม x นะคะ อันนี้คูณกับลบ สี่ x ได้เป็นลบ สอง y แล้วก็หนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบสี่ได้เป็นบวก สิบสอง นะคะ ก็คือเอาสองหารนั่นเองนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็จะเห็นว่า x กับ x เนี่ยจะสามารถรวมกันได้ เพราะว่าตัวแปรข้างหลังเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เป็น สาม x กับลบ สาม x ดังนั้นจึงสามารถตัดกันได้นะคะ แล้วก็ สอง y กับลบ สอง y ก็ตัดกันได้ แล้วก็ทำให้เหลือ ข้างขวาเนี่ยเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง xy แล้วก็ ยี่สิบห้าบวกสิบสอง ได้เป็น สามสิบเจ็ด นะคะ และด้านซ้ายก็เป็น xy แล้วถ้าเราย้ายข้าง เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยให้มาอยู่ข้างนี้ เพราะว่า ตัวแปรเนี่ยเป็น x y เหมือนกันนะคะ จึงสามารถบวกลบกันได้ ก็จะได้เป็น x y ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x y เท่ากับ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็น ก็เหมือน หนึ่ง x y ลบเศษหนึ่งส่วนสอง x y นะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง x y เท่ากับ สามสิบเจ็ด แล้วก็ได้ x y มีค่าเท่ากับ สามสิบเจ็ด คูณสองนะคะ ก็ได้เป็น เจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วดูโจทย์ถามอะไร โจทย์เขาถามพื้นที่ ซึ่งเราก็จดไว้แล้วว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมในที่นี้เนี่ยคือ x y สิ่งที่โจทย์ถามต้องการในข้อนี้ก็คือ x y เท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหมคะ เพราะเรากำหนดด้านกว้างคูณยาวเป็น x กับ y แบบนี้แล้ว แล้วสิ่งที่เราได้มาจากการแก้สมการในที่นี้ก็คือ x y x คูณ y แล้วนะคะ คือเราหา x แยกไปไม่ได้ หา y แยกไปไม่ได้ แต่เราหา x คูณ y ซึ่งคือสิ่งที่โจทย์ต้องการได้ ดังนั้น ได้ เจ็ดสิบสี่ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็จึงตอบว่า เจ็ดสิบสี่ นะคะ choice ข้อคอควายค่ะ ข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีความรู้ที่ต้องรู้ก็คือในเรื่องของเรขาคณิตจะต้องวาดภาพ แล้วก็ต้องรู้ในเรื่องพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ ว่าเกิดจากกว้างคูณยาว แล้วก็ต้องวาดรูปออกมาให้รู้จักการสมมุติตัวแปรนะคะ รู้ว่าพื้นที่ สี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ยสามารถหาได้จากการเอาพื้นที่สามเหลี่ยมภายในทั้งสี่รูปมาบวกกันได้ แล้วก็แก้สมการให้เป็น กระจายตัวแปรให้เป็นนะคะ กระจายสองวงเล็บแบบนี้ หรือว่ากระจายตัวเลขเข้าไปแบบนี้ให้เป็นนะคะ แล้วก็ทำการแก้สมการ ค่อยๆแก้นะคะ ทีละตัวแปรหา ในที่นี้ก็จะหา x y x คูณ y ออกมาได้ ซึ่งได้เป็น เจ็ดสิบสี่ ก็คือพื้นที่ของ สี่เหลี่ยมที่เราต้องการพอดีนะคะ เพราะว่า x ของคูณ y ของเราคือกำหนดให้คือกว้างคูณยาวที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็จึงตอบว่า เจ็ดสิบสี่ นะคะ choice ข้อคอควายค่ะ